อ่ะเสียบเข้าไป
เสียวไป
ค้นพบคำตอบนะครับ ในการเปลี่ยนข้อโหลดโช้คแบบใส่บังโซ่ทำยังไงถึงจะไม่อันตรายครับ ทุกคนต้องมีการ
Safety
safety คันว่ามีอันนี้ก็ยากช่วงช่วงยากอยู่หน่อยเด้
นี่ ส่งยากจักหน่อย
โอ้ยากเลยล่ะกูว่านะเพื่อนวะ
ที่หาวิธียากอยู่เด้
แต่อันนี้ก็ยากนี่
เพราะว่า
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับใครที่กำลังจะคิดเปลี่ยนข้อโหลดโช้คแล้วกำลังสงสัยว่าเฮ้ยพี่ ผมเปลี่ยนแล้วมันใส่บังโซ่ได้เปล่าพี่ แล้วพี่มีวิธีการใส่หรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบครับผม จาก 7 ปีนะครับที่เราได้วิจัยแล้วก็สังเคราะห์แสงมานะครับ จากมหาลัยออกฟอร์ด สามารถออกเหล็กได้นะครับทำให้เราค้นพบคำตอบนะครับ ในการเปลี่ยนข้อโหลดโช้คแบบใส่บังโซ่ดรศาสตราจารย์อามาริยาสมอยได้บอกว่ามันสามารถใส่ได้
เดี๋ยวนะพี่บิวด็อกเตอร์อะไรวะ มันจะได้พิมพ์ซับถูกพูดใหม่เนี่ย
กลัวจะไม่เหมือนเดิม อามาริยาสมอย <laughs> ยอกยอกยอกมามามาเรามาดูหน้างานกันนะครับผม หน้างานเริ่มจากอ่ะสมมุติว่าตรงนี้มีล้ออยู่นะทุกคน
ใช่ครับ
ล้อนี่ไม่เกี่ยวนะครับคุณดูล้อไม่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวแค่บังโซ่กับข้อโหลดนะครับผม
ใช่
เริ่มจากบังโซ่ถอดบังโซ่ออกมีน็อตสี่ตัวเบอร์
ก็เบอร์สิบน็อตสี่ตัว เราก็ถอดออก
อ๋อ เดี๋ยวดิ แนะนำตัวก่อน
เออแนะนำตัวก่อน
จบอะไรมา
ผมจบจากมรังสิตครับ
เฮ้ยเอา
ยิ่งสดเลย
เดี๋ยว
ไม่หัวดี หัวดี
เดี๋ยว
ไปเกือบไม่รอด
ไม่ เร็วโพด
เออต่อครับต่อครับ แนะนำตัวแล้วเราก็ไปต่อเลย
ไปต่อเลยครับเอาถอดบางโซ่ออกครับ อันแรกน็อตเบอร์สิบสี่ตัวครับ
เออเสร็จปั๊บ
ถอดออกเพื่อก็จะเหลือแค่นี้
อ่า
ใช่ ต่อไปเราก็เป็นทำการเอาข้อโหลดเดิมออก
อ่า ข้อโช้คเดิม
ใช่ครับ วิธีเอาออกก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย
อืมไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ
เออแล้วมันง่ายหรือมันยากวะ
อ่าสรุปว่ามันง่ายหรือมันยาก ไม่รู้อะทำให้ดู
เออทำให้ดู
เพื่อเพื่อใครอยากหัดทำเองเพื่อใครอยากมีวิชาติดตัวมันเป็นข้อดีนะครับ
เออ
ทุกคนการหัดทำเองไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ยาก แต่มันก็ไม่ง่าย
ใช่ ก็เหมือนมึงก็ทำเองอยู่ทุกวันใช่ไหม
ใช่ ก็อยู่ในห้องน้ำก็ประมาณห้านาทีเนี่ยไม่ใช่นะครับผมหยอกเล่นเฉยๆนะครับเมื่อปวดท้องไงเข้าห้องน้ำประมาณห้านาทีมาเรามาดูกันหน่อยนะครับผมนี่ให้ดูตรงข้อโช้คนะครับ ข้อโช้คจะมีตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ จะมีรูให้งัดอยู่ครับ
อ่า
นี่บอกสำหรับคนที่ยังไม่เป็นหรือยังไม่เคยทำครับ คนเป็นแล้วก็อยู่เฉย
อ่า อ่า หรือเพิ่มเติมหรืออยากหัดทำอยากมีวิชาอย่างที่ผมบอกนี่
ๆใช่ครับ
เห็นไหมมันจะมีบ่าอย่างนี้นะครับทุกคน
งัดขึ้น ใช่
เห็นไหมมันจะมีบ่าตรงนี้แล้วเราก็
ประแจ
ปัจจไม่ใช่เดี๋ยวไขควงแบน
ของแบนงัดขึ้นไป
ขออีกทีหนึ่งได้ไหมพี่
ได้ครับ
ปั๊บเดิมๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้ นี่รูนี่
Get a hiya.
นี่ออกแล้ว
อ่า ออกแล้ว
ต่อไปก็
เอาเดี๋ยว เอาซ้ำนี่บ่
แค่นี้ก่อนครับ
แค่แค่คลายออกก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค หลังจากนั้น
ก็นี่บล็อกเบอร์สิบสี่ครับ
เบอร์สิบสี่
ดึงออก
อ่าโอเค
อืมอ่าถ้าเราถอดตัวนี้ออกมาก่อน เราจะได้หาอะไรแหย่แล้วก็หมุนมันจะยากครับ
พอหลังจากที่เราคลายตัวนี้ออกไปสักก๊อกหนึ่ง
ใช่ครับ พอเราคลายมันออกแล้วไง แล้วก็พอออกมาข้างนอกปุ๊บเราก็ใช้ไขควงแบนหรืออะไรที่มันเข้ากับรูนี้ได้แล้วก็หมุนออกได้ง่าย
อืม
ๆ ครับ ไม่ยากครับ
อืม อืม
ถ้ารู้ขั้นตอนการทำของมัน
อืม
อันนี้เราก็ป้องกันไว้ก่อนแหย่มันขึ้นไป
เพื่ออะไรนี่เพื่ออะไร
แหย่ไว้ ไม่ให้สปริงมันดีดลง
เพื่อ อ๋อ
มันจะงัดกันอยู่ ไม่หลุดแน่นอนครับ
อ่า ก็คือไขควงนี่มันจะงัดกับประแจอยู่
ใช่ครับ
จะทำให้สปริงมันยังล็อกอยู่ไม่ดีดลง
ใช่ครับ ไม่ดีดลงครับ
นะครับ
อันนี้เราก็หมุนออกได้เลย
อืม
ง่ายๆ ไม่แน่นครับ
เราจะหมุนจากตัวข้อโช้คนะครับ เราจะไม่หมุนจากตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็คืออย่ารีเด้ออย่ารีนะครับผม ถ้าเกิดรีก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ติดตัวได้นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ที่เราทำคลิปสอนแบบนี้อันนี้เราก็ขายออกไปเรื่อยๆ
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวรอมาดูตอนคลายออกเลยก็ได้ครับ
โอเค
อันนี้มันจะนานสักนิดหนึ่งมันหนืดๆอยู่นะครับ เพราะเขาใส่ไอ้กาวล็อกเกลียวมาครับ
อืม น้ำยากันคาย
ใช่
โอเคครับเรามาลงองค์กันต่อเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เรา <laughs> หลังจากที่เราคลายนี่เสร็จไปที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับพี่พี่
หมุนออกครับ
หมุนออก
นี่
อ่า
แล้วก็นี่ตัวข้อโหลดครับ
อ่า
เอามาใส่
อ้าว
ใส่เลย
แล้วขอขอขั้นนิดนึง ถ้าถ้าเป็นสีสีเขียวสีอะไรก็หมุนเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
เออ
มันต่างกันแค่สีครับพี่ปอ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
สาระไหมเนี่ย
เล่นอะไรเนี่ย นี่ครับ ก็เอ่อเราเข้าไปสุดแล้วก็แหย่ประแจ
เออ
แหย่ประแจเข้าไปเหมือนเดิม
อืม
โอ้โคตรเสียวว่ะ
เสียวจริงครับขั้นตอนนี้
เออ
จริงจริงๆก็อันตรายนะ ถ้าเผื่อน้องๆดูก็
อืม
โปรดใช้อะไรนะวิทวิทอะไรนะ
ฮะ
โปรดใช้
วิทย์น้ำออกนะครับ เพื่อมันจะให้เฮ้ยไม่ใช่นะครับ ผมวิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ได้ โปรดใช้จักรยานในการรับชม
ว่าไปเรื่อย
ก็ประแจเบอร์ยี่สิบเอ็ดใส่เหมือนเดิม
อ่า
แล้วก็ล็อกครับ
อืม
ล็อกให้แน่นครับ อือหือน่าจริงจังมาก เราล็อกแน่นปุ๊บ แล้วก็ดึงประแจยี่สิบเอ็ดออกเลย
อ่า อ่า
ไอ้นี่ที่เรากันสปริงมันดีดไว้ แล้วก็ดึงออกเลย
ครับ อันนี้ก็คือเราล็อกแน่นเรียบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เสร็จนั้น เสร็จนั้นปุ๊บเราก็ดึงอันนี้ออก
ดึงออกนี้
อ่า
สปริงก็ดีดลง
โอเค
แค่นั้นครับ อันนี้ก็
ก็เป็นอันว่าเสร็จ
เสร็จครับ แล้วก็ใส่บูทตัวนี้ครับ
อ่าอย่าลืม อันนี้ก็คือเสร็จในการเปลี่ยนข้อโหลดโช้คแต่ยังไม่เรียบร้อยในการเช็คว่าใส่บังโซ่ได้หรือเปล่านะครับ ทุกคน ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วย
เดี๋ยวนะ อันนี้เราจะใส่อะไรนะ
ใส่บะอ่ะ
บูทครับ
ใส่บังโซ่
อ่าใส่บูทก่อนแล้วก็จะใส่ใส่ข้อโหลดโช้คแบบใส่บังโซ่ได้
อ๋อ
ใช่
เออ
มันจะมีคนถาม
อืม
มันมีคนเคยถามไงว่า สามารถใส่บังโซ่ได้ไหมพี่ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนอ่าข้อโหลดโช้คเนี่ยผมยังไม่เปลี่ยนโช้คอ่ะมันใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่ามันใส่ได้หรือไม่ได้นะครับเฮ้ยปอมันมีเด็กน้อยคอมเมนต์มาพี่ผมอยากเห็นหน้าตากล้องอ่ะ เออ
ทำไม
มึงจัดให้มันดิมึงจัดให้มันดิ
เอามึงเสือเดี๋ย
มามามาโอเค
เอ้าก็นั่นแหละพระเอกหนังโป๊เนี่ย
ทำไมครับ แต่แต่แต่ถอดแว่นไม่ได้ยังไง
เฮีย
ยังไงครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็
เออ ไม่ไม่เอางี้ ถ้าเกิดใครอยากเห็นหน้ามันเต็มๆนะ ไป
เกมไม่พอครับ
กด sub กด sub โคตรเอาเกมเมอร์
อ่าอ่า
เออมันขึ้นด้วยนะ มันขึ้นด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่จะขายของหน่อยก็ขอบคุณขอบคุณครับ
เออเออเออ
ขายของหน่อยครับ ตรงนี้นะ
เนี่ย โคตรเอาเกมเมอร์
ใช่ใช่
ไอ้นี่เล่นเกมแม่งอย่างเซียนเลย
อย่างเซียนมาร้อยหนึ่งไม่ถือว่าลุม
ทำไมอ่ะ
ตายแต่คนแรก
อย่าเลยอย่าเลย
เอาแค่นี้พอ
เออโอเค
โอเค
พอเป็นน้ำจิ้มนะฮะอ่ะเรามาต่อกันหน่อยนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนข้อโหลดโช้คเสร็จขั้น
โอเคมา
ใช่ครับ
ตอนต่อไปครับพี่ฟี่ทำอะไรเอ่ย
อัดบูทจากข้อโหลดเดิมมา
อัดบูท
นี่
อ้าว พี่ฟี่ครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้ทำยังไงดี
มันก็ต้องมีหน่อยนะ
เออมันก็ต้องมี อันนี้เขาเรียกอะไรตัว
เพราะ
C หรือเปล่า
C cam ครับ
C cam เดี๋ยวนะ
เวลาเราเอาไว้อัดบูทครับ
C cam นะ C cam นะออกเสียงสูงเลย
C cam
C cam เย้
อ่ะมาดูการใส่
อ่ะมาดูกันใส่แล้วกันหน่อยกันหน่อย
ก็ง่ายๆไปเลย
ว้าว
ยัดเข้าไป เออ
นั่น
เฮ้ย
อุ้ย อันตรายนะนี่ อย่าทำให้มัน
อันตรายนะ
อืม
อันตรายฮะ
บอกเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนข้อโหลดโช้คนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ถามว่าทำยังไงถึงจะไม่อันตรายครับ ทุกคนต้องมีการ
Safety
safety นะฮะคลิปนี้หานะบอกตรงยังไม่เข้าทำไงครับไขควง
ต้องงัดนิดนึง
ต้องงัดนิดหนึ่งนะครับผม
เหมือน safety เนี่ย
safety เฮ้ยกูชอบคำนี้เองว่ะ
นี่
หน้ามันได้มากอ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เข้า
แล้วเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว
สามเสียง
เออ
นี่เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เย่
นี่ yes so yes so
เดี๋ยวเดี๋ยว
yes เดนี่โบทใส่เข้าไปซีแคมมาหนีบมันไว้ครับ
อ๋อ มันเป็นแบบมันเป็นอย่างซี่
อ๋อ
มันเป็นซี่
มันจะดันกันมันวะ
เองสิ
แม่นดันมันเข้าไปตัวเนาะ
แมน คันบ่มีอันนี้ก็ยากช่วงช่วงยากอยู่จังหน่อยเด้
นี่ ส่งยาก
โอ้ยากเลยล่ะกูว่านะเพื่อนละ
สิหาวิธียากอยู่เด้
แต่อันนี้ก็ยากนี่
เออสุว่าบ่มีอันนี้เด้ออีกวิธีหนึ่งเด้อน้องๆ
เออ
มุตัวเอาไม้หน้าสามเด้อถือมาอันหนึง
นำมันเข้าไปเลยเนาะ
เอาไม้หน้าสามมาห้องไว้ เอาไม้หน้าสามมาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ค้อนตอกปอกปอก
ก็ต้องมีขำบ้าง มีอะไรบ้างชีวิตเราจะได้ไม่เศร้าครับ
อ่า อ่าอย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส
ถ้าเราจะซีเรียสอย่างเดียว ชีวิตเราจะไม่มีความสุขครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือคลายน็อตโช้คอีกฝั่งหนึ่งออกนะครับ ด้วยเบอร์สิบสี่
คลายออกก่อน เพราะเราจะใส่ให้ดูฝั่งเดียวก่อน
อ่าใส่ให้ดูฝั่งเดียวก่อน
ใช่ฝั่งแค่มีบังโซ่ เพราะฝั่งนั้นมันก็ปกติทำเหมือนกันครับ
อ่า ใช่ อ่าทำเหมือนกันกับกับฝั่งซ้าย
ใช่ครับ
ก็คือคลิปนี้อย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็นคำถามที่เอ่ออาจจะมีคำตอบแล้ว แต่บางคนยังไม่รู้นะครับ
ใช่ครับ
ข้อรถโช้คใส่บังโซ่ได้หรือเปล่านะครับ นี่ หลังจากที่เปลี่ยนฝั่งนี้เสร็จปุ๊บตบนี่ มันก็ arm ก็จะลงมานะครับทุกคน
ประมาณนี้
อ่า เสร็จปั๊บขั้นตอนต่อไป
นี่ใส่ง่ายก็บันโซ่ใส่เข้าไปครับ มัน arm เดิมมันใส่ง่ายอยู่แล้ว
มา เขาใส่บังโซ่กันเลยเตะ
แมนใส่ไปโหลด
มาบ่
ถือว่าถือครั้งมั้ง
โอ้โหโคตรเนียนอ่ะ พี่ฟี่ดูดิ
โอ้โหเป็นยังไงครับเปิด
ยัง ยังไม่ใส่เลย
ยังอ่ะโอ้โหกูก็รีบไปด้วยนะ พี่ฟี่คิดว่าใส่บังโซ่แล้วจะใส่โช้คที่ใส่แบบข้อโหลดโช้คเนี่ยจะติดไหมครับพี่ฟี่
มันติดแต่มันติดอยู่แล้วครับแต่เราก็ต้องไม่ซีเรียสและทำใจยอมรับกับมัน
อ่า ถามว่ามันเบียดไหมมันเบียด
เบียดครับ
ถามว่ามันใส่ได้ไหมครับพี่ฟี่คำตอบคือ
ได้ครับ
คือ
ได้ครับ
นี่คำตอบมาแล้วครับทุกคนใส่ได้นะครับ พี่ฟี่ confirm very good
นี่ เราใส่ไปแล้วใช่ไหมใส่บังโซ่ปึ๊บเราอย่าเพิ่งไปใส่โช้คแม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้เรายกขึ้น
อ่า อ่าฮะ
เข้าไปนี่
อาเตียได้แล้วเตีย
นี่ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้
เอาลองยิงเข้าไปดูบัดนี้
ไหน
โหพี่ พี่ใส่อย่างนี้พี่ก็ใส่ได้หิพี่พี่ไม่ใส่น็อตเอาหนีใส่ให้เบิ้งเนี่ย นี่ใส่ได้นะเนี่ย
ใส่แหวนให้พร้อม
อ่าใส่แว่นให้พร้อม
เรียบร้อยมาตรฐานทั่วโลก
อืม ใส่แล้วมันจะเบียด
เบียด
เอางี้ปอเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเป็นการแบบสงสัย เดี๋ยวพวกมึงมาดูตอนเอาล้อเอาอะไรเสร็จ
ใช่ว่า
ใส่เสร็จเลยดีกว่า
ว่าโซ่ว่าอะไรมันจะโดนกับบังโซ่ไหม
เออ เออ
เออ
ใช่ ถ้าเกิดเราใส่แบบเนี้ยมันจะมีคำถาม โอ้พี่ยังไม่ใส่ล้อยังไม่ใส่โซ่เลย
โอ้ ยังไม่ใส่ล้อยังไม่ใส่โซ่ มันถูหรือเปล่าอย่างนี้
เออ
เออเดี๋ยวเราค่อยมาดูครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งตอนเสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค คลิปนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับผม ใครที่กำลังถอดล้ออยู่ พวกมึงก็รอดู EP สองนะเพราะว่าคลิปคลิปมันยาวแล้วไง เออ ไปดู
เออ
EP สองดีกว่า
เอาแล้วแล้วถ้าใครแบบดูตามเราแล้วถอดล้ออะไรรอเราแล้วล่ะ
มึงก็นอนถ่ายอีกมือนึง มึงก็ถอดรอดไปเองเสร็จแหละ เด้อ
เออ เออ
เออ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่ง EP สองเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไอ้ฉีดไทยให้เบิ่งว่า มันใส่ได้อีเลียนบ่ติด เด้อ
คือขั้นตอนมันละเอียดก็ไม่อยากตัดเนาะ
yes ใช่ถูกต้องนะฮะ
แมน
ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมการเปลี่ยนข้อโลโชคแบบใส่บังโซ่ได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้คลิปไว้แค่นี้สวัสดีครับ แก้ว รีบจ้ะ
ไป
แก้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะอื้อถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุดเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว.